สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะ วันนี้จะมาติดไฟส่องเท้านะครับบนรถ vios gen2 นะคันนี้ที่ผมเคยทำคลิปติดลำโพงไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปสอนวิธีการติดตั้งไฟส่องเท้านะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Nut Racing Channel นะครับ จะได้ทำคลิปสอนออกมาเรื่อยๆก็ถ้าถูกถ้าชอบถ้าคิดว่าคลิปผมมีประโยชน์นะครับก็ ฝากแชร์ ด้วยนะ โอเค เราไปลุยกันครับไฟที่ผมใช้นะครับเป็นไฟเส้นแบบนี้นะ วิธีการติดไฟส่องเท้านะครับเราจะต้องแอบเข้าไปอย่าให้เห็นสายไฟนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู Vios แล้วก็จะไปชี้เป้าจุดต่อให้นะครับ ก่อนจะไปขึ้นบนรถนะครับเราเตรียมสายไฟกันก่อนนะ เราเตรียมสายไฟคู่นะครับ เนี่ยยาวสัก2 ศอกก็ได้เดี๋ยวเราจะต้องเดินจากฝั่งคนนั่งมาฝั่งคนขับ1เส้นนะ สายไฟคู่ ไฟเส้นที่เราจะติดนะครับ เช็คขั้วให้เรียบร้อยก่อน นี่นะ ของผมนะแดงบวก แล้วก็ดำลบนะชัวร์ๆนะ โอเค เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ไม่รู้เห็นไหมนะนี่ โอเค แดงบวกดำลบถูกขั้วนะครับแล้วก็ เอาสายไฟเนี่ยข้างเส้นหนึ่งนะเราเตรียมไว้2เส้นเพราะมันมี2ข้างใช่ไหมเราเส้นหนึ่งอ่ะ ต่อกับสายไฟเส้นที่เราเตรียมไว้ก่อน ก่อนที่เราจะไปขึ้นบนรถนะ จะได้ง่ายๆ นี่นะครับเสร็จแล้วนะ ผมเห็นจุดต่อตรงนี้ไหมที่ผมพันสกอตเทปเห็นไหม ส่วนมากผมจะทำอย่างนี้จะพับอย่างนี้ นะพับอย่างนี้ก่อนแล้วก็พับกลับมาอย่างนี้ เห็นไหม นี่นะได้ช่วงนี้นะแล้วผมจะพันสกอตเทปพับอีกทีนึง ลดแรงดึงนะครับเวลามันโดนดึงมันจะได้ไม่โดนตรงที่เราพันสกอตเทปไปนะมันจะได้ไปโดนแรงดึงจากที่อื่นก่อนตัวที่เราต่อมันจะได้ไม่ขาดไม่หลุดออกจากกันนะ อย่างที่ผมบอกครับทำทีเดียวให้มันจบเลยอย่าแก้งาน ถ้าอย่างเราเป็นร้านอย่างเงี้ย ถ้าเราโดนแก้งานทีหนึ่งก็คือเสียเวลาเราแล้ว แต่ถ้าคุณทำไม่ดีแล้วคุณเป็นร้านคุณก็ต้องแก้ให้เขานะ โอเค เนี่ยเราเสร็จแล้วหนึ่งข้างเดี๋ยวกันเนี้ยเราจะใส่ไปข้างคนขับ เราจะแทงจากข้างคนนั่งไปข้างคนขับนะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งเนี่ย นะที่ผมตัดไว้ แต่อันนี้ใส่ข้างคนนั่ง ไปบนรถกันคลิปโตโยต้ารีโวจำได้ไหมครับผม ให้แกะตรงนี้ ถามว่าคันนี้มีตรงนี้ไหมมีแต่มันมีที่ง่ายกว่าตรงนั้น ก็คือตรงนี้ครับ เราแกะเก๊ออกมาก่อน ถอดเก๊ออกมานะครับ เหมือนเดิมนะเก๊โตโยต้าแกะอย่างนี้นะจับแล้วก็ดึง เห็นไหมหลุดออกมาแล้ว ทีนี้ เรามาดูจุดต่อสายไฟกัน อันนี้คือกล่องฟิวส์นะครับ ผมให้ดูภาพมุมกว้างนะอย่างนี้นะนี่ สายเขาอยู่ตรงนี้ นี่ นี่นะ นี่ปลั๊กอันนี้ ผมบอกได้เลยว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหน สีชมพูเนี่ยเส้นเนี้ย เดี๋ยวเอาไขควงชี้ให้ดู อ่ะ นี้ดีกว่า สีชมพูเส้นเนี้ย เป็นสายไฟประตูนะ สีชมพูเส้นเนี้ย ส่วน สีน้ำเงินเนี่ย เห็นไหม สีน้ำเงินเนี่ยเป็นสายไฟตรง ส่วนอันนี้เป็นสายกาว เราปลั๊กอันนี้เอามาต่อ ดึงออกมาได้นะครับ นี่ เส้นปลั๊กอันนี้เลย แต่ก่อนอื่น เราเอาสายไฟ หาตำแหน่งที่ติดสายไฟก่อน ฝั่งนี้ ฝั่งคนนั่งให้ถอดอันนี้ออกลงมา ถอดอันนี้ลงมา ปึ๊บ ใส่เก๊ะนี่ เห็นไหม อันนี้อยู่ข้างฝั่งในนะ อันนี้อยู่ข้างหน้าคือเขาอยู่อย่างนี้นะเห็นไหมเราหงายขึ้นมา นี่ วิธีการติดแล้วให้มันเห็นชัดๆนะ เราสายไฟเนี่ย ไอ้ไฟเนี่ยข้างที่เราไม่ได้ต่อสายเนี่ย ไว้ตรงนี้ พาดไว้อย่างนี้ จะใช้ 93M หรืออะไรก็ได้แต่ผมจะใช้ cable tie รัด เพราะว่าผมเคยใช้ 3M แล้วมันชอบหลุด เนี่ยเอา cable tie ร้อยแล้วก็มัดไว้เลย มัดไว้กับอันนี้ประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอธิบายนี้ก่อน ข้างหลังเขาเป็นอย่างนี้ เห็นนะข้างหลังเขาเป็นอย่างนี้ เราก็เอา cable tie เนี่ย นี้ ขึ้นอย่างนี้ นี่ นี่อันนี้ก็กดลงคืนไปเหมือนเดิมนี่ cable tie อย่างนี้ แล้วก็เอาสายเนี่ยคล้องลงไป สายคล้องลงไปอย่างนี้นะ รัดไว้อย่างนี้นี่ รับประกันเลยว่าอยู่ อันนี้ก็ช่วงหางๆหน่อย รัดไว้ตรงช่วงหางๆหน่อย มันจะได้ไม่แบบเนี้ยหรือว่าถ้าไม่งั้นมันยาวนะเราก็พับเข้ามาแต่ว่าเราต้องรัดข้างในอันนึง นี่ส่วนมากผมจะอย่างนี้เลย ประมาณนี้ รัดไว้ตรงนี้นะส่วนอันนี้รัดไว้ตรงนี้ทีนี้เหลืออีกอื้อเลยเดี๋ยวเราพัดเข้ามัดเข้าข้างใน ไหนดูซิ ถ้าไม่งั้นนะเราม้วนงี้ก็ได้มันจะได้เยอะ นี่ม้วนงี้ ม้วนเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็มารัดตรงนี้อีกหน่อยนึง นี่ รัดตรงนี้ให้มันอยู่ตรงนี้ ไม่ให้มันหลุด อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็แทงเข้ามาอย่างนี้ คือเรามัดกลับมาข้างหลังไม่ใช่หรอกให้มันอยู่อ่ะ ขาคนนั่งได้ไม่ไปเตะ เดี๋ยวมันจะหลุดเอา ตึงๆหน่อย โอเค อันนี้เราก็ ร้อยสายเข้าไปเหมือนกัน ผมเคยแล้วนะ ผมเคยใช้ 3M นะ แม่งหลุด ใช้ไปสักพักใหญ่ๆแล้วหลุด หลุดแล้วเราต้องมาแก้งานให้ลูกค้าไง เราขี้เกียจแก้ cable tie เนี่ยแม่งยังไงก็ไม่มีทางหลุด นี่อย่างนี้ นะ ส่วนปลายข้างนี้เราก็แทงเข้ามาในนี้เลย นี่ แทงเข้ามาในนี้เสร็จ เราก็รัดมันตรงหัวนี่ไอ้เส้นหนึ่งกันขาดกันหลุด รัดเข้ามาในนี้เส้นกันหลุด ปึ๊บ เท่านี้ก็อยู่ละ ไม่อยากไปไหนแล้วทีนี้ นี่ โอเคครับ ใส่คืนที่เดิมครับ ปลายสายไฟเนี่ยเหลือหน่อยนึง แต่พอปอกได้อยู่ ผมปอกก่อน สงสัยแล้วสิว่าจะต่อยังไงเลยแค่นี้ เดี๋ยวจะบอกวิธีให้ แป๊บหนึ่ง สายไฟเส้นนี้นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะ เห็นไหม ที่เราต่อสายไฟไว้นะ เราเอาปลายเขาเนี่ย ส่งไปข้างนู้นทางนี้ นี่ก็ได้ อย่างนี้ ส่งไปฝั่งข้างคนขับ แต่ผมยังไม่ส่งไปหรอก ผมจะต่อไฟก่อน นี่อย่างนี้ เห็นไหม ทีนี้ สายเส้นนี้ก็จะเหลือ สายเส้นนี้ก็จะเหลือ ปลั๊กเขาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็กะระยะ แล้วเราก็เหลือตรงนี้หน่อยหนึ่ง นี่ แทงเลย แทงนี้ แทงแล้วฉีกใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ปอกกลาง สายแดง แยงเข้าไปเลย สายสีดำก็เหมือนกันนะ ปอกแล้วก็เอาสีดำเข้า เสร็จแล้วก็อันนี้เราก็ปอก สายไฟอันนี้ น้ำเงินไฟบวกชมพูไฟลบแล้วก็เอาแดงเข้าไอ้ฟ้าเอาแดงเข้าฟ้าดำเข้าชมพูนะ อ่ะ เสร็จแล้วนะ ผมจะเสียบปลั๊กนะ ดูนะ เป็นไง สว่างไหมล่ะ ข้างซ้ายเราเสร็จแล้วตรงนี้เราจัดสายไฟดีๆหน่อย หาเคเบิลอันนี้เข้านี่ก็ได้ นี่ก็ได้ หาให้เขาอยู่เป็นที่เป็นทางของเขา ส่วนข้างนี้เราจะเอาไปฝั่งคน ขับ แล้วก็แงะนี้ออกหน่อย พอมันมีไฟแล้วมันง่ายไง เราแทงสายไฟเข้าไปเลย พอแทงเข้าไปปุ๊บเดี๋ยว เราไปดูข้างนู้นมันก็จะดึงง่าย เห็นไหมครับเห็นไฟเรืองๆไหมเห็นไหม เปิดออกมาเลย ปุ๊บเราก็จะเจอสายไฟเลยเราไม่ต้องหาอะไรทีนี้ นะ แต่จับข้างนู้นส่งมาหน่อย นี่มาทั้งยวงแล้วเราก็ปิดอันนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็อย่างนี้ เปิดฝามาดู มีไอ้นี่อยู่เหมือนกัน มีแผ่นพลาสติกข้างในอยู่เหมือนกันเราแผ่นพลาสติกออกลงมาแต่ข้างนี้ต้องไขน็อตนะจะมีน็อต2ตัว นะ เปิดเอาแผ่นพลาสติกออกมาก่อน โอเค ฝาเขาเหมือนกันนะอันนี้อยู่ข้างในเห็นไหม ผมก็จะทาบอย่างนี้ ข้างนี้ต้องระวังนิดนึงมันจะลงมาพันขาคนขับนะ อย่างนี้ ตอนนี้เราก็จะรำคาญลูกตานิดนึงนะครับเพราะว่ามันดับไฟไม่ได้แล้วเพราะไฟมันติดแล้ว เพราะว่าผมต้องเปิดประตูทำด้วย แล้วแต่นะครับใครมีวิธี มัดสายไฟหรือเป็นตัวโคมไฟเป็นแบบอื่นก็แล้วแต่ตามวิธีใครวิธีมันเลยนะ ไม่ต้องมาทำตามผมหมดก็ได้ เอาแค่ว่าจุดต่อสายไฟอยู่ตรงไหนพอละ ดึงให้มันตึงๆหน่อย ดึงให้ตัวไฟมันตึงๆหน่อยมันได้ไม่ย้อยลงไปหารองเท้าเรานะ แล้วก็อันนี้ มองไม่เห็นนะต้องมุดลงไปนิดนึง นี่ ดูละอันนี้ก็ดันเข้าไปหน่อย เก็บคืนเข้าไปที่เดิม นี่ หลุด ปึ๊บ ไขน็อตจบข่าว แกะ ถ่ายฝั่งคนนั่งแล้วกันครับฝั่งคนขับแสงมันเข้านะสีมันเลยชืดๆหน่อยปิดประตู พอปิดแล้วมันก็เข้มเห็นไหม มันยังไม่ดับเพราะว่าเราไม่ได้หนึ่งเลยเราไม่ได้บิดกุญแจถ้าเราไม่บิดกุญแจไฟหลังคามันจะหน่วง ผมบิดกุญแจให้ดูนะมันเดี๋ยวมันก็จะดับ ถ้าบิดกุญแจมันจะดับไวเห็นไหม เปิดประตู เห็นไหมสว่างขึ้นปิดประตูปุ๊บดับ นี่ทำงานอย่างนี้ สมมุติเนี่ยผมดึงกุญแจออกมันก็ติดนะผมล็อกรถนะ ล็อกรถก็ดับเห็นไหม ปลดล็อกรถ มันก็จะติดขึ้นมานี่ไฟส่องเท้าทำงานอย่างนี้นะครับส่วนถ้าสมมุติว่าเรา เปิดไฟหลังคา แล้วถามว่าไฟส่องเท้าจะติดไหม มันจะไม่ติดนะ แต่ว่าตอนนี้ที่ติดเพราะว่าไฟส่องเท้ามันยังติดอยู่เดี๋ยวผมบิดกุญแจก่อนเห็นไหมเปิดไฟหลังคาเนี่ย ไฟส่องเท้าติดไหมไม่ติดนะมันจะติดต่อเมื่อเราเปิดประตูเท่านั้นนะครับ ทีนี้ถ้าอยากให้มันติดตอนที่เราขับรถต้องใส่สวิตช์เพิ่มนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ